สวัดดีท่านผู้ชมมันมีมารีวิวการเสียบหย่อนมอุม่วงหรือว่ามารีวิวเครื่องตัดอนาหย่อนมอุม่วงเนาะเพื่อสิจะเสียบเนาะที่กระจโฆษณาเบิง่งให้เบิ่งอยู่ในเฟซในยูทูบนะเนาะสื่อมาแล้วพี่เนาะกันไก่เนาะกันไก,นก,นไก่ตัดหย่อนอนากิ่งใหม่ต่างๆเนาะเพื่อจะมาเสียบหย่อนเนาะ วิธีเปิดมันก็มันจะมีล็อกอยู่ในนี้เนะาะมันจะมาเปิดนี่เดี๋ยวมันจะบีบลงแล้วมันก็จะอ่าเนาะเห็นบอเห็นเพิ่นโฆษณาอยู่ในเฟซก็เลยอยากได้แห้งสั่งซื้อเลยพี่น้องราคาแสนหาโบนิโฆษณาเพิ่นตัวน,นี้มาอานาสาธิตวิธีใส่ว่ามันซีเวิร์กบ่เนาะบางคนเพิ่นมารีวิวว่ามันบ่เวิร์กเนาะครบทุกอย่างที่ตามเพิ่น แถมมาเนาะนี่มีใบมีดโคบอลชองชองใบเนาะเด็กเป็นยางอันนี้ทีว่าล็อกอันนี้ไวนะ้เนาะห้องอันนี้เนาะเพื่แถมมาให้นี่คือการเบิดกระแบ,บาานะื้อนโฆษณาขายเนาะนี่สื่อพมันว่าโปรเฟชชั่นอลแกลบติงทูนเนาะเห็นป่ มันเป็นตังซื้อปีนอ่นโบเ็นเะนาะ p r o f e ช s i o n a l crafting เนาะ crafting t u n เนาะโอเคมาลองเลยพี่นนอะก่อนหนึ่งมืนหเออไรหยอดพันเนาะพันมองเขียวสเสวยเนาะแต่ว่ามันกับเบอร์ออกตาป็นไรแต่มาลองเสียบเนะาะทดลองบิง่งว่ามันสีใดพ้นบ่ว่ามันสีนา่าบ่หรือว่าบ่วน่าเนานะแล้วเขากระด้ต้นตอเนาะต้นตอมีนี่ปลูกไว้แล้ว มาเสียบเลยพี่น้องมาตัดเลยลำทอกันแต่ว่าแหน่กันไกลเขามาันเคักอยู่ตัดคักเนอะวันนี้เฮาก็มาเอาเข่าอันนี้มันเลยได้เนาะโอ้ถ่ายให้พี่น้องเห็นคับกันได้นเนาะเฮาเอามาหนีบกรบปุกเนาะให้มันซื้อกระบนหูหูมันเนาะ

แต่หอยอดทีจะต้องเสียบเนาะปินปินร่วงให้มันถือเนาะเอ๊ะวะเอาหนีบใส่นเนาะหนีบใส่แล้วก็หน,นีบมันหลดให้มันซื่อๆเนาะให้มันตรงๆให้มันอยู่มองกลางเนาะ,นะ ហើយពីន້ອງមើលមើលមកក៏មិនបានវាមិនចែកទៅដែរเนาะអើមើលតាមកាន់ដឹក TX ណាពីន້ອງមកដែរនេះមកបែបនេះเนาะ ເຮົາກະມາສູບລົງຍອດທີ່ເຮົາອນາະີ່ດແລອງສູບລະກສ່ທບຂຽນເລີຍຕ້ອງຍຫ້ມັນພດຍອີທບ เดี๋ยวเขาให้มันสิดเบื้องใดเบื้องหนึ่งให้มันอันละติดกันเบื้องใดเบื้องหนึ่งเนาะเสียเทปเขียนตามเพิ่นโฆษณาเนาะมาลองเบื้องเทปเพิ่นกระแถมมาให้อันหนึ่งเราจะได้เทปอันหนึ่งเนาะเพิ่นแถมมาให้เทปเป็นเทปอ,อ่อนๆพีเนาะมือหัวซิเวิร์กสำเร็จ ลองเว้ยเก็บอนเก็บคักอยู่ลองบุกสิได้พ้นสีได้เลยสมารีวิวพี่น้องเพื่อน คือเครื่องโฆษณาอยู่ใน YouTube เห็นเกิอยู่ในเฟซก็เลยมาลองใส่ลองวิ่งวามันนสได้ผลปล่แดดแล้วนะพี่น้องแต่มันจยักสันเกิดไปเพราะมันหยันมันบนเิเนน

โอเคฟ้ากไวยสำนีิที่นนอะวิธีเสียบหยอดโดยกันไกตัดกิง่งกิ่งหยอดต่างๆเนาะว่าเป็นหูส้มไปได้ที่ตามเอาให้ผู้ส้มเบิ่งอะไรเนาะ